มาแล้ว มาแล้ว
เชฟกระทะเกือบห้าง
ปาด
วันนี้
หัวพ่อกำนัน
วนประตูแบบบ่มีครก
เฮ็ดจังได๋บ่เนี่ยฟักเอา
สับมาเลย
อืม
เชฟกระทะเกียบ
สูตรใหม่สูตรใหม่
มีแห้งใจเนาะ
ตำป่นผักกระเดาแกงผักอีหุ่ม กะเพราปลาหมึก
ยังเหลือหมู
รังสรรค์เองทุกเมนูนะครับนี่
ครกบ่มีปนเอาแบบนี้ล่ะ แซ่บคือเก่าล่ะ
มื้อนี้บ่ห้างบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ห้าง
เจ้านั่นดิ
โอ้เจ็บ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  อืมป่นปลาทูบ่มีโคกกับป่นได้พี่น้องครับ
สับมาเลย สูตรใหม่บ่มีครก
บอกว่ามีอันโบโบขมกับอันมีอะไรกินไหม
โอ้หอมน้ำปลาแดกทวน
ตำบักหุ่งแกแม่ จำปลากระเด้าคมๆนี่ล่ะ
ๆเอาเขาซื้อมาตลาดอยู่ติเมื่อคืนนี่
ซื้อมาเลยซื้อมา
ปาดเพิ่นเอาฝากที่นี่
แม่นจ้ะ
ปาด
ตัวนี้ลวกแล้วเรียบร้อย
ขมบ่ตัวตัวเนี่ยใบใบแบบนี้บ่ขมมันบ่พ่ออีกนี่ อันนี้
สีบ่แดงบ่ผม ใบแดงๆผม
ให้เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ซิม
พ่อเอกว่าคันออกใบแดงๆน่ะมันยิ่งขม ถ้าเป็นใบบ่แดงน่ะบ่ขม มันจะมัน
มาพอมานั่งพี่
ไป
มา
ยังเหลืออีกเมนูหนึ่งผัดหมู หมูปลา
บ่บ่อันนั้นน่ะมันแท้ข่อยว่า อืม มันที่กระเดาสรุปอ่ะ
มาขอมานั่งไกลไปกุ้ง ไปกุ้งรออยู่
โอ้โห
ไปเข้าไป
มามา พี่ถามแม่นกว่า
หอมน้ำปลาแดก
ไปน้ำอีกหน่อยหนึ่ง นี่ก็พระเจ้า
บ่เป็นว่าพูดไม่เพราะนะครับ ปลาร้าบ้านข่อยเอิ้นปลาแดก
ปลาแดกกับปลาแดก
ครับ ถ้า ทางภาคกลางเขาได้ยินเขาจะว่าแดกแดกมันก็มันจะไม่เพราะแต่ว่า
ไม่ใช่ภาษาไม่สุภาพมันเป็นชื่อเรียก
บ้าน ชื่อเรียกบ้านเราเรียกปลา
แดก
แดก
เป็นภาษาอีสาน
ภาษาอีสานนะครับปลาแดกนะครับ
สรุปสรุปว่ามันมีอันมันบ่จ้ะ
มีนี่ดิ
แล้วตัวพลาสติกอยู่ไหน
อันนี้มันบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นสะเดา สะเดามันคือบ่มัน
ป่นแบบบ่มีโคก
แม่
คนได้อีเลียเนาะ
เมื่อไหร่
ป่นแบบบ่มีโคก
แต่ว่ายังติดใจเมนูหมูป่าเนาะคันเห็นเอาอีกเนาะ
โอ้ยหมูปลาเสียบ
แซ่บเลยเมื่อคืนนี่
หม้อใหญ่เบิดเลย
มื้ออื่นทำไปสระแก้ว
เราจะไปเดิน โอ้อารันเข้าไปแล้วเนาะ
เมื่อนี้อยู่สระลี
บอกพูดถึงตลาดไหมถ้าเอาไปอารันมันฮ้อนปะ
บ่ไปตลาดสดดีกว่า
ไปตลาดสดเนาะ
ไปตลาดสดเหรอ
เนี่ย
ตลาดสดสนามเป้า
สนามเป้าใส่อีพียูสาเกียวนะบัตร
สีหอมบ่มีบ่เป็นหยัง
อ๋อมื้อนี้มีแขกรับเชิญบ่ค่ะศิลปินรับเชิญบ่ค่ะ
ผู้ใด
แมนได้หละรับเชิญได้หละวันนี้
มีศิลปินรับเชิญ
การเตรียมรับเชิญนะ
โจยมนินมาสั่ง
เพราะว่าหัวหน้ามันมาอยู่เรารับเชิญมาแทน วันนี้หัวหน้าไม่อยู่
พ่อโจโพสต์เนี่ยวันนี้จะไปรับเชิญสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะ
อันเพิ่นบอกว่าส่ง list เพลงมายี่สิบเพลง แต่ว่านักดนตรีเล่นบ่ได้จักเพลงมาสั่งค่ะเล่นได้เล่นได้เพลงเดียวสายเลือดนักสู้สิร้องหรือบ่ร้อง
โอ้ถ้าธรรมดาเพิ่นลอกสไตล์เลเก้เห็นบ่
ปกติเพิ่นจะร้องแต่เพลงสากลเนี่ยค่ะ
ศิลปินท่านนี้
ผมมีหมูบ้านอะหมูบ้านก็ได้
แต่ว่ามันต้องได้นั่งกรุบๆไหมเนาะ
นั่งได้กันหมูสามสัตว์
เน่นบ่
เสียบคือกันถ้าเบิ่ง
โอ้เอาไปซื้อมาแล้วติน่ะ
แจรถอยู่ไหนแม่ไปไหนไปกินยา
จี้มื้อนี้บ่มีหมูป่าครับ แต่ว่า
จ้า
ขอเป็นหมูป่า
ผัดหมูสามชั้นใส่สะเดามาพ่อ
เอาพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อมาแล้วมื้อนี้สังกะสีพ่อแต้มได้มื้อนี้
อ๋อ
อยู่สามคืนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มนต์ไม่ได้เอาไป
รถอยู่หลังนะครับ รถอยู่หลัง ไอ้
แม่มาบ่พ่อ
บ่มากับคนงามเอ่อต่อไป ต่อไปเดี๋ยวพ่อที่ออกรถอีกคันหนึ่ง
ไปยัง
พ่อพ่อที่รับจ้างมาขนครัว
<laughs> คนคว้าพ่ออีกเด้อ
ตะค่อยปรุงอย่างเดียวรถวันนี้ครับรถครัวครัวเจนที่ครัวเจนที่แล้ว
เฮ็ดกินเองแล้วเดี๋ยวนี้พ่ออีก
หน้าบ้านที่หน้าบ้านเลยเว้ย
พี่เต้มันยังเสียบ
เออที่หน้าบ้าน
ปลกปลิกข้าวเดียวก็แซ่บ
ถ้าเป็นถ้าเป็นงานที่มันเยียวเบงเนี่ยค่ะ
กินกินทำเที่ยงวันกินเที่ยงคืน
เที่ยงวันที่เที่ยงคืน
เอออะไรเพิ่นโอ้ยซ้ำนี่บ่พอดอกเนี่ยต้องย้ายไว้กว่านี้อีกเชฟมาเดี่ยว
จุด
มันก็ทายเป็นไรนี่ปะเดี๋ยวมันยี่กลับได้ปะเนี่ย เบิ่ง
ได้ค่ะกลับได้
แอนบ่
ได้
เอาข้าวเจ้าอยู่ในหม้อนี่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 
เนี่ยสวยๆวันเนี้ย
นี่ข้าวเจ้านี่
บุยลุยเลยใช่ไหม
ปุยลุยมาก
เต็มหม้อเลย ทับพี่อยู่นี่ นี่เด้อทับพี่
กล้องสดนะ
ถ้วยจานอยู่ใส่ละนี่นี่โอ้ถ้วยพลาสติกจานอยู่นี่ ซ่อน ซ่อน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 อยู่ใส่ละ จานอันนี้ก็ได้นี่
แผ่ยุง
เขาชวน
แผ่ยุ่งแผ่
ไปเที่ยวดีกว่า
แผ่ยุ่งแผ่ยัง
เมื่อคืนนี่เป็นหมูป่าเมื่อนี่เป็นหมู
ซ่อน
หมูป่าแหละมาเห็นในป่าเนาะ
ปลา
อืม
เอาทงหน้าบนหมูหน้าบน
เออหมูนาเออแม่นหมูนาอันนี้มือทงนะ ผัดเผ็ดหมูนา
กระทะกับบ่มีเลยพัดใส่หม้อเนี่ย
อืม
สูตรใหม่
หาพ่อ
ตอนนี้น้ำหากระทะหน่อยอยู่ ต้องพอ
ดีไว้แล้วเนาะฮะ โอ้แต่ตลาดลงแก้วมีแท้ละ
อะไรบ่
อะไร
เด้
เมื่อใดก็บอกว่างานจะสองเดือนสามเดือนในเด้อหาเงินผูกแขนมา
อย่างนี้
เพราะว่าเก็บเงินแต่งตัวอยู่ตอนนี้ ขายบอกล่วงหน้าสักสองเดือนสามเดือนจะได้
คนยังได้ผัวก็มีลูกก็มีเมียก็มีนี่แม่คือแน่นอนแต่ว่า แน่นอนเด้เนาะพ่อเอกเนาะ
มีประตูยาง
เออมีหมดทุกอย่าง
ว่าเหรอ
มีทั้งเมียมีทั้งผัวมีทั้งลูก
ซื้อมาหลายคนพ่อหมูนี่เต็มหม้อเนี่ย
แซ่บบ่ตำสม ซิมหรอบ่
เอาแบบหมูปลาเนี่ยแหละ
แต่ว่าเขามันอันนั้นปวด
ข้าวไปซื้อร้านนี้
นี่เรียกข้าวเจ้าเอาหมู
เขาก็เลยแพ้แต่เขาอันนั้น
เอายอดอ่ะเอายอดโอบเลยนี่แซ่บบัก
โอ้พวงนมหมูตัว หมูนมมัน ผัดชาเนาะ เออบ่ต้องใส่กะเพราก็ได้ใส่โหระพาก็ได้
เออแนวอันผัดเผ็ดอันพริกแกงเนาะมันใส่โหระพาด้วยเนาะ
เออ เสียบเลย ก็สิว่าพี่หนาพี่ในสิบ่ได้น้ำหนักขึ้นสองร้อยโลบ่
<laughs> งัวขุน
งัวขุน เอาแบบผัดช้าดีกว่า
เออ
น้ำมันต้องใส่น้ำมันหมูเลย
เออ
หม้อใหม่เบิดละ
น้ำมันหมูเดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นขวดมาขายพร้อมอย่างดีเลย
อ่ะหลังกินข้าวหนึ่งอะไรค่ะ
โอ้ตัวนี้มันไขมันหลายกินบ่ได้
มาพี่เจ๊ไม่กินเป็นเพื่อนหน่อย
มันจะได้กินป่นกับผัก หมูกินไม่ได้เพราะว่าสามชั้น
ไขมันมันเยอะ ลืมอีหลีเด้
<laughs>
ว่ามันลืมอีหลีมันนั่น
เราลืมอีหลีเลยเราลืมอีหลีเราลืมใส่บ้านกะเพราเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมอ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 
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ